บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Phatthanachai กิจวิวัฒนานุกูล ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวะปุริโส สัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตระหิตาภะคะวะโตปุระโต ปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายา สมาคตาอาค ธัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะ เนตานิคะเหเหตวาอินทริยานิละคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอิทขีลังโอหัจจะมะเมจาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันตีติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตูสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนมนาวิลา พิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนัง อเปเก สะตะมัทธักขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตัง เอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธักสุง อเปเกนันตมัทธักขุง ทิสาสพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตายิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สตสหัสสาวยขากุมมาภุมมากะปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลสะนิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายาสัสสิโส ปุตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชา วิโรโหปตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายาสัสสิโส ปุตาปิตัสสะพะโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตาปิตัสสะพะโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปะสาสติยะขานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตาปิตัสสะพะโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันจตาจตุโรทิสา ทัตทันลมนา อัฏฐังสุวะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะคินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกุณังสมิติงวนังอถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสัตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌปตาจินตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปะนโตเขมมะกสิพุทธาสันหาหิวาจาหิอุปหะ อุปวะหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุงสมะ สมะโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายาวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณาสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัตสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโททเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอถาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายะสัสสิโน ทเสเตทัตถากายา สัพเพนานัตถวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมมหาอรุณา อาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคยหาปโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาราคาชามิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโน โยทิสา อภิวัสสติทเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะระติโนอาคูอัสาคูปรินิมิตาทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสะทิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหสะพัมมะโลกานัง มหาพัมมาภิตินทติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยะสัสสิโส ทเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโชทะโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสะพัมมะเก มาระเสนาภิกามิ ปันสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละ มาหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ทะ ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจาอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธสาสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตา ยะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปะระเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกา คัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังกา จะสะพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยตุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุนาทานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชย จัมปาทินาคะกุลคันทกชยชยคชคนนตุรงสุกรภุชงสีหะ พยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังคราชรัตยาภวเคชยชยวรุณยเคชยชยลักเสสุรพุทธเตชาชยชยธัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยธัมมาสุรโคชยชย นาโกวิรุหโกวิรุปโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอิอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสะ ธัมมคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเวคะ เทวคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวชิโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปฏิวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุตุโตจัสุยิตัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกัตตวานะ ละภันตเถ ปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิญาติภิ สุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลภวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยัง วิหารติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมิตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปถาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมิตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปถาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปถาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อติตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตัง วิธามะนุ พรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะ มะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนันตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจะมาริสเดที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิสุกลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัมมตินังสัมมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัมปาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานินญานิกังธัมมวรังปติจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอันตะชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนป ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวอุยโยเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกะโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัสสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึง วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ